ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากที่มา fan event ครับ มีความสุข <laughs> ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะ えっと、まあ、日本の方も本日は来ていただいて、タイの皆さんも今日は本当にありがとうございます。えーまあ、僕たちより、まあ、日本、タイ、アジア、そして世界へと羽ばたけるグループになれるように引き続き頑張ります。えー、これタイ語でもまた挑戦してもいいですか？
ค่ะเดี๋ยวเขาจะขออนุญาตพูดภาษาไทยอีกรอบที่เมื่อกี้เขาลืมไปนะคะ
先ほど言えなかったようなことを。シャーシャーな。พูดช้าๆนะ <coughs> ต่อจากนี้ไปพวกเราก็อยากจะ
เดินเคียงข้าง
ก็อยากจะเดินเคียงข้างเคียงข้างไปพร้อมไปพร้อมกันกับแฟนทั้งในไทย ญี่ปุ่น เอเชีย และทั่วโลก Thank you. ครับอ่า wait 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 <laughs> เอ่อแล้วก็หลังหลังจากนี้ yes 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 thank you. <laughs> หลังจากนี้ <laughs> remember อืมหลังจากนี้เอ่อพวกเรา <laughs> ก็จะสู้ๆนะครับเอ่อช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงกำลังใจดังๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ。